พี่พูดได้เลยว่าพินเป็นคนที่ต้องลุกอย่างเงี้ยถ้าเกิดหน้าอย่างนี้แล้วไม่มีรอยสักก็ไม่ได้นะ
จริงๆอะหนูอะทำได้หลายแนว
เออ
พอหนูลงแต่งานใหญ่ที่เป็นงาน
เออ
dark เดือดๆกลายเป็นว่าสรุปแนวนี้เป็นแนวที่เราทำเยอะสุด
ความชอบของเราอ่ะคือทำเยอะสุดกับแบบชอบที่สุดมันก็ไม่เหมือนกันนะ เวลาเราดีไซน์เนี่ยเราดีไซน์ยังไง
มาดูตัวอักษรก่อนว่ามันมีกี่คำหนูก็จะออกแบบตามสรีระของคออะไรประมาณนี้
อืม อ่า เดี๋ยวนะนี่ไอตัวอะไรเนี่ย
ลาบูบู
โอ้นี่เราชอบลาบูบูขนาดนี้เลย
ใช่ครับพี่
เหรอมันน่ารักยังไงวะ
<laughs> มันตะมุตะมิ
เสน่ห์ของงาน dark work คืออะไรอ่ะ
ผมอะเห็นครั้งแรกผมชอบเลย
เออ
ชอบแบบว่า อนาคตไม่มีวันนอกใจแนวนี้แน่นอน
โอ้โห
ไม่ว่าจะแนวไหนมาก็คือสู้แนวนี้ไม่ได้
เออ มาตอนนี้อยู่กับที่สตูดิโอของน้องพินนะสบายดีน้องเย่
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราชวนน้องพินเนี่ยไปเป็นกรรมการของ Tattoo Warrior ใช่ไหมคะครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็มีความรู้สึกเฮ้ยพินแม่งเป็นคนที่มี character ว่ะถามก่อนเลยครั้งที่ไปดู Tattoo Warrior หรือไปเป็นกรรมการอะมีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าขนลุกมากเห็นช่างสี่คน
อ่า
รุมหุ่นก็แบบร้องแบบคือเขาไปเห็นตอนเขาร้องพอดีอะค่ะตอนที่ช่วงที่แบบเหมือนจะไม่ไหวแล้ว
เอ้ย เป็น EP ที่แบบว่าโอ้โหคนชอบดูมากเพราะว่าสาวๆแต่ละคนที่ไปเป็นคณะกรรมการก็ถือว่ามี
โอ้โห
character ที่ชัดเจนหน้าตาน่ารักด้วยฉะนั้นสักแต่สวยคลิปนี้อย่างที่บอกกันไปเลยนะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแฟนๆของ Tattoo Brothers เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเราจะ present ผู้หญิงที่สักมีความสามารถมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยสักแล้วทำไมอ่ะสักแต่สวยเว้ยซึ่งพินก็ถือว่าเป็น EP แรกเลยนะที่เราจะมาพูดคุยถึงตัวตนของผู้หญิงที่มีรอยสักมาที่ตัวตนก่อนเลยโตมาเนี่ยเริ่มชอบรอยสักตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ใช่ ได้ค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนเลยค่ะช่วงที่เข้าไปเรียนปีหนึ่งเพื่อนแต่ละคนแบบมาถึงแบบโหสักแบบออกแขนออกอะไรแบบเต็มเลยอยากลองอ่ะอยากมีลายสักด้วยแต่ตอนนั้นยังไม่กล้าสักรอให้แบบใกล้เรียนจบก่อนค่อยสัก
เออเออ เออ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  อ่า โอเคแล้วตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกไงกับรอยสักคือแบบรู้สึกเฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะ
ในตอนที่หนูเรียนนะคะแบบลายสักยังไม่ค่อยเปิดเพื่อนแต่ละคนอะไปสักร้านที่แบบว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่า อืม เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อยากลองเป็นอยากลองแบบมันน่าจะทำให้สวยได้อะหรือว่าทำให้มันโอเคได้ใช่ตอนนั้นแต่ว่าแบบ
อ๋อคืออยากจะเป็นช่างเลยเหรอตอนนั้นน่ะ เออ
ก็ยังไม่ได้มีต้นทุนหรืออะไรขนาดนั้นนะคะใช่
เอองั้นแปลว่าเราก็เริ่มจาก สักก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาเป็นช่าง
ใช่
สักรอยแรกเนี่ยเราสักอะไร
โอ้โหแบบ basic มากมันคือฟอนต์แต่ว่าแก้ไปแล้วใช่ค่ะ
ฟอนต์โรมันที่เขียนว่า
269เป็นลายแรกเลยก็คือชื่อ
269คืออะไรวะ
มันคือชื่อสตูดิโอหนู
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะลายแรกคือ269
ใช่ ใช่
แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือสตูดิโอของเขา 269คือไอ้2เนี่ยพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่69เนี่ยน่าจะพอเข้าใจอยู่
ใช่ เอออย่าไปดูเลขหลังอย่างเดียว
เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวถามก่อนเลย269นี่แม่งมาได้ยังไงอ่ะ
จริงๆมันเป็นเลข lucky ที่หนูคิดว่ามันเป็นเลขเหมือนเลขมงคลอะไรประมาณเนี้ยที่มันเข้ากับหนูอะช่วงนั้นชอบเรื่องตัวเลข
อ๋อละเฮ้ย
ใช่ที่ จำไม่ได้น่าจะเป็นอาจารย์แมนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาแบบตอนนั้น
ไม่ใช่แมเรียดากใช่ไหม
ไม่ใช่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 อ่ะ
ไอ้ศาสตร์ของเรื่องตัวเลขเนี่ยความเชื่อของเราเป็นยังไงอ่ะ
เราเกิดมามันมาคู่กับตัวเลขอยู่แล้วอย่างเช่นแบบวันที่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราดูดวงอะแต่ละคนดวงไม่เหมือนกันทั้งวันเดือนปีเกิดหรือแม้แต่กระทั่งแบบเวลาเกิดอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาสามารถเอาตัวเลขอะมาดูดวงได้หรือว่าชื่อเรา
ซึ่งเราก็เรียนมาศาสตร์นั้นเราก็เรียนมาเหมือนกัน
ไม่ได้เรียนลึกแต่ว่า แอบมูนิดนึง
อ๋อโอเคก็คล้ายๆกับว่าเอามั่นใจแล้วแหละว่า2ดีกับเรา
<laughs> ใช่
หมายเลข69เนี่ยชอบ
อย่าแยกอันนี้ต้องไม่แยกค่ะใช่มันต้องคู่กัน
อ๋อคือ 269มันมาพร้อมกัน
ใช่ถ้าแยกมันก็จะนิดนึง
อ่ะแล้วตอนนั้นนะตอนที่มาเริ่มชอบรอยสักชอบสไตล์อะไร
จริงๆชอบมินิมอลเล็กๆที่เป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปที่ชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
รอยสักของเราก็ดูก็มีมินิมอลนะ
ใช่ค่ะ
มินิมอลเยอะเลยอ่ะ
สักเองด้วย
อ๋อสักเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นนี่ขอถามเรื่องความรักนิดนึงนะถ้าช่วงนั้นเนี่ยตอนที่มีรอยสักใหม่ๆอะไรเงี้ยเวลาผู้ชายเข้ามาจีบเวลาเขาเห็นรอยสักเขามีความรู้สึกไงบ้างนะตอนนั้น
ด้วยความที่หนูอยู่สาย art อยู่แล้วอะก็เลยจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่า คนที่มาจีบก็จะมีรอยสักด้วยใช่
ก็มีรอยสักแล้วมันบวกไหม
ถ้าในสังคมที่หนูอยู่อะมีรอยสักบวกกว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฟี้ยวอะอะไรเงี้ยนิดนึง
เนี่ยคำนี้เลยฮะจากจุดนั้นปุ๊บแล้วมาเป็นช่างสัก
คือจริงๆเรียนจบมาไม่ได้เป็นช่างสักเลยทำกราฟิกก่อน
อ่ะ
ออกแบบได้อะไรได้แล้วก็เริ่มแบบเก็บเงินจนสามารถแบบว่า
ซื้อเครื่อง
ใช่ทำเลยทำคู่กับทำงานประจำเลยค่ะ
ตอนที่เริ่มสักตอนนั้นพินสักแนวอะไรครับ
เออเป็นลายเส้นมินิมอลจะบอกว่าไอ269เนี่ยที่หนูสักใช่ไหมมันเป็นเพจวาดรูปหนูเพจวาดรูปหนูก็คือชื่อนี้เลย269 apin อะไรเงี้ย
อ่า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 
แล้วทีเนี้ยหนูวาดแต่งานขาวดำวาดรูปขายด้วยประมาณเนี้ยค่ะใช่
อืมอืมอืม
ก็เลยอินกับการวาดเส้นมากกว่าก็เส้นมันสามารถทำให้เกิดมิติได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องลงเงาในตอนนั้นนะคะในตอนนั้นที่คิดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่าแบบอยากขายงานเส้น
อืม
แต่สรุปมันไม่ได้มีใครที่ชอบเส้นเหมือนเราขนาดนั้นจริงๆอะหนูอะทำได้หลายแนว
เออ
พอหนูลงแต่งานใหญ่ที่เป็นงาน
อ่า
dark blackwork แบบ
อ่าอ่า
เดือดเดือด
ครับ
ก็เลยดึงลูกค้าแนวนั้นมาประมาณนั้นค่ะกลายเป็นว่าสรุปแนวนี้เป็นแนวที่เราทำเยอะสุด
อ่า ความชอบของเราอ่ะคือทำเยอะสุดกับแบบชอบที่สุดมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อืมใช่ค่ะ
ชอบชอบขนาดไหนงาน dark work ที่ทุกวันนี้ทำอยู่
รู้สึกว่าก็ชอบ ระดับหนึ่งตอนนี้เริ่มแอบแบบว่าพอมาทำเรียว นิดนึงที่หนูทำโพสต์มาโลแล้วหนูรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็รู้สึกได้ปลดปล่อยอ่ะ
คือตอนนี้งาน realistic ก็ชอบ
ก็ชอบค่ะพยายามศึกษาอยู่
แล้วก็งาน dark เนี่ยตอนนี้ทำบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
นะเอางั้นเดี๋ยวเราเอาแบบคนแรกมาเลยมาดูกันก่อนเลยดีกว่ามาสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโอปอ
โอ้โหชื่อน่ารักเลยชื่อโอปอ
ครับผม
<laughs> โอ้แล้วแม่งสักคอเนี่ย hardcore จะชื่อโอปอโอปอทำอะไรครับผม
เป็นช่างตัดผมครับ
อ๋อเป็นช่างตัดผมนะสักกับช่างพิณตรงไหนมั่ง
บริเวณคอ
คอทั้งหมดนะ
เป็นนามสกุลผมเองปะเรืองไร
ประเรืองลายโอเคอ่ะพิณไหนลองเล่าสิครับว่าเวลาเราดีไซน์เนี่ยเราดีไซน์ยังไง
ครับ
มาดูตัวอักษรก่อนว่ามันมีกี่คำหนูก็จะออกแบบตามสรีระของคออะไรประมาณนี้
อันนี้เราแปะ stencil หรือว่าเราใช้ freehand เอาอะ
ดาวออกมาแล้วก็แปะแล้วจากนั้นก็มีวาดเพิ่มข้างหลังส่วนใหญ่จะวาดเพิ่มหนูจะเน้นข้างหน้าช่วงแบบจุดโฟกัสอะอยากให้มันเป๊ะที่สุดก็เลยจะแปะเอา
เอาดับออกมา โอเคเจ็บปะ
ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ชอบ
<laughs> เออเท่เท่เท่นี่ผู้หญิงนี่ใครเนี่ย
นี่ก็เปรียบเหมือนแม่อะไรเงี้ย
อ๋อเปรียบเหมือนแม่
คิดว่า
ยังดีนะเปรียบเหมือนแม่ <laughs> เอาคนต่อไปคนต่อไปครับคนต่อไปสวัสดีครับพ่อหนุ่ม
อันนี้นี่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลย
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
อันแรก
ชื่อเอ็มครับ
น้องเอ็มนะ
ครับผม
นี่คือลายของพินบนตัวเอ็มนี่คือเยอะมาก
ใช่
ใช่ค่ะนี่ทั้ง
โอเค
ทั้ง
แขนเลย
มาดูแขนเลยนะ
แขนแล้วก็ขาด้วย
เอ็มเขาก็กราฟิกเหมือนกันคือเขาจะค่อนข้างคิดมาเองอย่างหนึ่งว่าเขาจะวางตรงไหน
อูแต่งานเรานี่เข้มมากเลยนะงาน dark work สมัยก่อนเนี่ย การที่จะได้รับความนิยมมันยังน้อยอยู่นะ
ใช่
ตอนนั้นเราคงดูโหดมากเลยนะแบบโหนี่เหี้ยมึงสักแล้วทำไมมึงดูโหด
จริง
ใช่ครับ
งี้วะงานแม่ง dark งี้วะเสน่ห์ของงาน dark work คืออะไรอ่ะ
ผมอะเห็นครั้งแรกผมชอบเลย ชอบแบบว่า อนาคตไม่มีวันนอกใจแนวนี้แน่นอน
โอ้โห
ไม่ว่าจะแนวไหนมาก็คือสู้แนวนี้ไม่ได้ผมมองเรื่อง detail ก่อนเลย detail เขาลึก แล้วก็ มันดูงงๆแต่เขาจัดองค์ประกอบรวมกันออกมามันดูมีเสน่ห์ที่สุดเลยสำหรับผม
มีข้างหลังด้วยอะ
ข้างหลังนี่ล่าสุด
สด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 
เพิ่ง 2
เอาเลยเอามาดูนะ
งานแก้งาน
วันที่แล้ว
เอาม
แก้
แต่เป็นงานแก้ว
า เอาเจนเอาอิงมาทาเลยโอเคนี่ตัวนี้นี่ตอนนี้เป็น limited เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีแล้วนะนี่แฟนน้องป่ะคะน้องแฟนน้องป่ะครับ
ครับผม
หน้าตาดีน้องมาแกะครีมพี่เดียว เอาน้องเจนเชิญตรงนู้น
แกะทาแกะทา
มา
เขาทาให้ด้วย
ให้ทาเจนมึงหมดหน้าที่มึงแล้ว รับจ็อบไหมน้องปกติรับจ็อบไหม
จอบเลยค่ะ
ก็แทนอีเนี่ย บริษัทพี่อยากมีอนาคตที่ดีกว่า อันนี้นี่ อุ้ยโทษทีแน่เห็นไหมอ่ะโทษครับ โอเคครับทาเลยครับแน่ อันเนี้ยไอตอนที่เรา request มาเป็นยังไง
ผมเอา ref จากต่างประเทศให้เขาดูก่อนว่า ผมต้องการลายเส้นประมาณเนี้ยแต่เอาเป็นของพินนั่นแหละเอาแค่ layout ประมาณนี้พอ คราวนี้ก็สั่งให้พินออกแบบมาก็เซอร์ไพรส์เลยมีหน้าคนมาด้วยแล้วก็มีชื่อโลกันก็คือชื่อที่ผมใช้ในร้านด้วยครับ
สวย อ๋อ
สตูดิโอร้านใช่
ละโลกันนี่มันลองน้องทำอะไรครับ
โลกัน <laughs> ไม่ใช่ปืนสั้นนะแต่ว่าเป็นชั้นนรกอะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อ thesis ผมอะไรเงี้ย
ก็คือออกกราฟิกเนี่ยเหรออ๋อโอเคนึกว่าน้องเปิดร้านเลยชื่อร้านโลกัน
ใช่ครับ
เป็นไงครีมดีไหม
ดีค่ะเขียนง่ายดี
น่ะเห็นไหม
อ่า <laughs>
ขอบคุณครับผมอ่ะนี่ให้ไปเลยครับผม
ครับ
ครับผมโอเคเอามาดูคนต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มไหนดูซิ
นี่ครับ
อันนี้น่าจะลายแรกที่เขาสักกับหนู
รายแรกครับ
เขียนว่าอะไรวะ
เป็นนามสกุล
อ๋อนามสกุลเราโอเค่
ใช
เวลาที่บ้านบอกสักนามสกุลมาแล้วโอ้โหเป็นลาย blackwork นี่แม่งงไหม
ก็ไม่ด่าเป็นนามสกุลก็เลยโอเคครับ
โอเค
รอด
ต่อให้มันดู dark dark หน่อยเขาก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
นี่กรรไกรผี
ใช่ครับ
ปกติตัดทรงอะไรอ่ะ
ตัดได้ทุกทรงครับพี่
ตัดได้ทรงอะไรนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ที่ขาเป็นเหมือนแบบโครงกระดูกอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้แนวเทรนด์แบบกราฟิกนี้ก็มาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะกำลังมาเลย
มันจะมีอยู่ยุคนึงอ่ะกราฟิกจะแบบ เหมือนกับแบบ ไม่เข้าใจทำไมเราต้องไปเทียบกับปีเตอร์คอปดาเรนโดแต่ว่าเข้าใจให้อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ ใช่เคยค่ะ
อย่างนั้นมันเอาไปแล้วตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นกราฟิกได้แต่มันก็จะชดช้อยแหลมแหลมพุ่งๆกว่า
ใช่ ใช่
มีที่อื่นอีกไหม
มีคอครับ
มีคอ
มีคอตรงนี้นะโอเค
ใช่
ตัวเลขครับพี่เวลา
เป็น
เอาตัวเลขใช่ไหม
เกิด
ตัวเลขใช่
เวลาเกิด
เอาเวลาเกิดอ่ะ
ใช่ครับเวลาเกิด
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์
06 0625ครับ
เชื่อเรื่องตัวเลขเหมือนกันเหรอ
มันไม่รู้จะสักอะไรครับพี่
<laughs> ก็ตัวตนเราแหละเพราะเราเกิดเวลานี้
ตัวตน ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มี
ผมมาคนต่อไปครับ
งาน
จะไม่ใช่งาน dark เหรอพี่
อันนี้ไม่ dark ใช่ไหม
ไม่มี dark ครับ
แต่ก็
เดี๋ยวนะนี่ไอตัวอะไรเนี่ย
ลาบูบู
อีเนี่ยไอ้น้องนี่ใช่ไหมลาบูบูใช่ไหม่
ใช น้องบูเนี่ยค่ะน้องบู
โหนี่เราชอบลาบูบูขนาดนี้เลย
ใช่ครับพี่
เหรอมันน่ารักยังไงวะ
มันตะมุตะมิ
ก็คือจริงๆอ่ะ art toy คือมันดังที่จีนใช่ไหมคะที่จีนเป็น
อืม
Pop Mart ใช่
ป๊อปมา
อืม
ก็คือเล่นกันมาอยู่แล้วแต่เพิ่งมามีกระแสช่วงนี้แต่นี้สักก่อนที่
อืม
ลิซ่าเขาจะ
คือตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเล่นไอ้ตัวนี้อยู่
ใช่ค่ะลิซ่าตามเก็บราคาเลยแรงเลย
โอเค character มันเป็นไงคือพี่ก็เล่นแต่ตุ๊กตายางไอ้พวกนี้พี่ไม่ค่อยรู้
เป็นตุ๊กตาขี้เล่นพี่ กระต่ายฟันผักชีไปเรื่อย
กระต่ายฟันผักชีใบเลื่อยคือฟัน
ใช่
ใช่ครับ
เขาเป็นผัก
ใช่เขาเรียกกันแบบนี้แต่จริงๆมันคือเอลฟ์อะค่ะ
ใช่
อ๋อมันคือตัวเอลฟ์
ใช่
อ๋อ
เอวเด็ก
ค่ะ ใช
ขี้เล่น
แต่มันหน้าตามขี้เล่นนะ
ใช่ครับ
มันตะมุตะมิใช่ไหม
<laughs>
ไม่เข้าของมันเลย โอเคอ้าวเดี๋ยวอันนี้พินสักให้
ก็
ใช่
พวก
อันนี้
ครับ
นี้คือพินสักให้หมด
หมดเลย
ใช่จริงๆผมเป็นคนชอบฟอนต์ครับ
อืม อืม
เพราะว่าฟอนต์จริงๆแล้วอ่ะมัน บอกอะไรได้หลายอย่าง
อารมณ์
ใช่อารมณ์และ character ของงานออกไปเลย
โอเค
อันนี้แฟดหนูเอง
อ๋อนี่งานเป็นงานแฟลชของเรา
<laughs> แล้วก็จะมี อันนี้
อันนี้ก็จะมาแนวอนิเมะอนิเมะ
เมะ ใช่หนูก็เมะก็พอได้ประมาณนี้
อ นิเมะก็ก็น่ารักดีนะดาบก็จะมีลูกตาเต็มเลย
อันนี้สัก ใช่ค่ะ
โอเค
และข้างนี้เป็นงานแฝด
อันนี้นาน
พี่กับน้อง
งานแฝด
ใช่พี่กับน้อง
เป็นแฝดเขาจะมีน้องชายเขาด้วยสักเหมือนกันใช่แฝดค่ะใช่ฝาแฝด
อ๋อโอเค ก็คือน้องเราก็จะสักงี้
ใช่ครับ
ใช่
อธิบายว่างานแฝดพี่กันนะ พยายามแบบว่าที่มองที่คิดในใจมันพูดอะไรว่างานแฝดพี่กันน้องโอเคเข้าใจแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เราสักเหมือนกัน
ใช่ครับ
Freehand ใช่ค่ะแนว Chicano นิดนึง
อ่ะโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคนี่ก็แนวช่างพิณแล้วเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอเปิดรอยสักน้องหน่อยดิ
ค่ะ
งานที่เราสักให้คนอื่นกับงานที่เราชอบส่วนตัวไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอ่ะมาเปิดรอยสักครับ
ลายแรกหนูแก้ไปแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรจ้ะ
มันเลยแบบว่า
อ่ะมาดู
ทับไปแล้วที่269
269ครับเรียบร้อย
ใช่ทับไปเรียบร้อยแล้วค่ะลบอันนี้ออกเพื่อที่จะมาสักตรงนี้ประมาณนั้น
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่อันเนี้ยก็จะเป็นที่สักเอง ลองสักเองดูว่ามันจะได้ไหมเส้นมันจะโอเคไหมอันนี้ก็ผ่านมาประมาณ3
อืม อืม
ปีแล้วโอเคอยู่
นี่คือชื่อ
Stay strong อะไรอย่างงี้ใช่
ออส stay strong โอเค
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็สักเอง
อ่า
ใช่แต่อันนี้ให้ช่างสักให้ก็คือจะเป็นอันเนี้ย
โอเค
Joy Division ใช่ค่ะ
อ่า Joy Division
ใช่
โอเค
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแวนโกะด้วยความที่หนูชอบแวนโกะก็เลยเอามาจัดวางให้มันเป็นประมาณนี้
อ่า อืม ทำไมถึงมีสวัสติกะอยู่ตรงเนี้ยอ๋อสวัสติกะกับโอมก็คือสายโอเค
ใช่ ใช่ค่ะแต่บางคนก็มองเป็น
อืม ฮิลเลอร์
อือหือแต่หนูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะหนูไม่ได้อ่า
เข้า เข้าใจเข้าใจพี่ก็มีพี่เนี่ยสวัสติกะเห็นป่ะ
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
เออเพราะว่าสวัสติกะของเราก็คือจริงๆอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าสวัสติกะเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายที่ดีมากก่อนที่ฮิตเลอร์จะเอามาใช้
อือหือ อืมใช่
พี่คิดว่า มันเป็นสาเหตุหนึ่งอะทำไมฮิตเลอร์เขาเอามาใช้อ่ะเพราะสวัสติกะมันเป็นทรายหรือว่ามันเป็นเครื่องหมายที่ดีมากๆอืมโอเคอืม
อืม ใช่หนูชอบ เลขเหมือนเดิมสลับกันเฉยๆ269
นั่นเลข 269
296มันพลิกได้เหมือนกันนะ6กับ9มันมองได้เหมือนกัน
แล้วความหมายไม่เปลี่ยนอ๋ออ๋อโอเคเพราะว่ามันมองได้เหมือนกันตัวเลขโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็น จริงๆต้องการให้มันเป็นดอทที่ค่อนข้างบางแต่ว่าเข้าใจว่าช่างเขาอาจจะไม่ได้ถนัดขนาดนั้น
อืม อืม แต่พี่ว่าแม่งดันสวยนะ คือถ้าเกิดมันบางอ่ะมันไอ้
<laughs>
texture มันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือ texture มันแบบมันดูนูนขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะมันก็จะนูน
เออแต่พี่ว่าพี่ชอบนะถ้าส่วนตัวนะพี่ว่ามันเท่ดิ
ๆอันนี้ก็จะเป็น ความเป็นศิลปะแนวมินิมอลใช่เขาก็จะเล่นสีเป็นโทนนี้เอามาแปะเฉยๆพร้อมกัน
อืมอืม ครับ ครับ
อ่ะช่วงนี้จะมาแบบพร้อมๆกันอันนี้ก็
อืม
อันนี้ใบ cover แล้วก็ชาร์จสี
ครับผม
อะไรประมาณนั้น อันนี้หนูอ่ะอยากให้มันเป็นแบบว่า dot dot แต่ว่าหนูอะชอบพี่เขาเพราะว่าพี่เขาอ่ะมีตาเดียวในการสัก
อ๋ออ๋อเขามีตาเดียวคนไทยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่เป็นคนไทยค่ะพี่อู๋วันอายพี่เขาทำได้หลายแนวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นน่าจะเป็นโอซาคุค่ะใช่แล้วก็พวกงานสี
เดี๋ยวต้องขอไปสัมภาษณ์หน่อยละโอ้มีตาเดียวเลยเหรอ
<chuckles> ใช่ค่ะใช่แล้วเขาก็เก่งมากหนูก็เลยแบบ
อ๋อโอเค อืม
อยากได้งานพี่เขาอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยเอาแล้วอันเนี้ยสุดท้าย
อืมอืมอืม อันนี้เป็นงานแฟลชหรือว่าเป็นงาน custom
งานแฟลชค่ะใช่
ของ
ของน้องบูค่ะที่
อ๋อบู
ใช
อ่า
่ ใช่เป็นหน้าผู้หญิงสองอารมณ์
อ่า โอเค
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาคนทั่วๆไปโดยเฉพาะคนไทยอ่ะมองผู้หญิงที่มีรอยสักและมี character อย่างเราอ่ะส่วนใหญ่แล้วอะคนเขาจะมองเราอย่างไงเราคิดว่ามองแบบด้วยความที่แบบเอ้ยผู้หญิงคนนี้เท่ดีว่ะดูมี character ดีหรือว่ามีความรู้สึก สักอะไรอ่ะเออ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นอันที่สองนะ <chuckles> แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอยู่ใน
สักอะไรอะอย่างเงี้ยเหรอ
สังคมไหนอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าอยู่ไหนนี่ที่บ้านเขามองเราไงอ่ะ
แม่เขาโอเคแหละด้วยความที่หนูแบบมีอาชีพสามารถเลี้ยงครอบครัวได้อะไรได้ใช่เขาก็เลยแบบไม่ซีเรียสตอนแรกเขาไม่โอเคนะกับการที่หนูสัก
อ่า ครับ ครับ เหรอเหรอ
แม้แต่นิดเดียวเขาบอกว่าเนื้อหนังดีๆไปสักทำไมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนแบบเขา
เออเออเออ
ค่อนข้างอินกับเราเหมือนกันเพราะหนูก็พยายามบอกที่หนูจะกล้าสักออกแขนอะไม่ได้แบบว่า
อืม อืม
เรียนจบปุ๊บเป็นช่างสักปุ๊บสักออกแขนแม่งเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือแบบ
อืมอืม
เราคิดว่าเราแบบมั่นคง แล้วนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช
เรื่องงานเรื่อ่งอะไรอย่างงี้เพราะว่าอย่างเราก็กราฟิกโอ้โหเดี๋ยวนี้ขอให้มีฝีมือเหอะนะพี่ว่าโอเคแหละ
ใช่ เพราะหนูน่าจะไม่ได้ทำสายอาชีพอื่นแหละใช่แต่ไปอยู่กราฟิกก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่เรามีรอยสักเหมือนเขาเข้าใจสายติดนิดนึง
เออ อืม พี่พูดได้เลยว่า พินเป็นคนที่ ต้องลุกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดหน้าอย่างนี้แล้วไม่มีรอยสัก
อ๋อ <chuckles>
ก็ไม่ได้นะหรือว่าฮะคือลุกต้องแบบอย่างเงี้ยคือทรงเนี้ยต้องมาอย่างเงี้ยแหละถึงจะแบบดูแบบว่าเอ้ยมีเสน่ห์ดูน่าค้นหา ส่วนใหญ่ผู้ชายเข้ามาเป็นไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลายสัก
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่เข้ามาหาเราก็จะเป็นผู้ชายที่มีรอยสัก
ใช่
ถามเราหน่อยตัวเราเองเนี่ยเราชอบผู้ชายมีรอยสักหรือเปล่าหรือว่ามีรอยสักไม่มี หรือไม่เป็นไรหรือถ้ามีอยากได้แนวไหนอะไรยังไงเออ
จริงๆไม่ต้องมีก็ได้หนูไม่ได้แบบ
อืม
ซีเรียสแต่ขอแค่อย่างเดียวว่าแบบเขารับได้กับที่เราเป็นใช่หนูก็จะรับได้กับสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันไม่ต้องทรงเท่ทรงเฟี้ยวแค่แบบคุยกันเข้าใจ
ที่เรามีรอยสัก อืม อืม โอเค
เข้าใจที่เราเป็นแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าเลือกได้อะใช่เลยในเอเนี่ยคนนี้แม่งนิสัยทุกอย่างแม่งใช่หมดละโดน
ใช่
แต่ ให้ไอเอเนี่ยแม่งมีรอยสักกับไม่มีรอยสักเนี่ยให้เลือกเอมีรอยสักหรือไม่มีรอยสัก
ก็ต้องมีนิดนึงก็ได้ <chuckles>
<laughs> โอเค
แต่จริงๆไม่มีก็ได้นะใช่ไม่ติดเลย
โอเคห รือเรื่องแบบเออไม่มีแล้วเดี๋ยวเรามาสักให้เขาก็ได้เหมือนกันนะ
ได้เอาสักให้ได้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเค
มาคลีนคลีนเลย
อ่ะสุดท้ายนี้นะพินครับอยากให้พินเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีรอยสักมี character ที่ชัดเจนขนาดนี้บอกกับคนดูหน่อยว่าเราเนี่ยสักแต่สวยนะจ๊ะ <laughs> จัดไปครับ
จริงๆอยากจะแนะนำว่าเวลาจะสักลายอะไรอยากให้แบบคิดเยอะๆคิดให้ถี่ถ้วนดูหลายๆอย่าง
อืม ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเห็นคนสักปุ๊บ โอ๊ยอยากมีบ้างอะมันเท่ดีอะไรเงี้ยอยากให้คิดถึงเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรความพร้อมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วค่อยสักดีกว่าเรารู้สึกว่าเออเราอยู่ตัวแล้วอะอันนั้นก็ค่อยสักเลยให้คิดดีๆอะไรประมาณเนี้ยใช่ค่ะ
เอาจริงๆอ่ะสักดีกับสักไม่ดีจริงๆราคาไม่ต่างกันเยอะมากนะ
ใช่
ด้วยความที่ประเทศไทยเองเนี่ยราคาเนี่ยถือว่ายังต่ำกว่าเกณฑ์ถ้าเกิดเราไปเทียบกับต่างประเทศถือว่าเราโชคดีมากฉะนั้นเนี่ยก็ไปหาช่างเก่งๆที่เราชอบจริงๆและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าจะไปจุดนั้นแล้วเราก็ต้องพร้อมด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะขอบคุณพินมากเลยนะคะเรามีโอกาสยังไงเดี๋ยวคุยกันใหม่ thank you เนาะ yeah ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ไปสัมภาษณ์ใครเป็นพิเศษนะกับผู้หญิงที่มีรอยสักมี character ที่ชัดเจนผู้หญิงที่น่าสนใจก็นี่ตามนี้เลยนะติดต่อเฮียมาได้ด้วยนะติดต่อเฮียมาเลยแนะนำกันได้นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะติดตามน้องพินแล้วก็กด subscribe ช่อง Tattoo Brothers ด้วยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สักแต่สวย EP หน้าเจอกันจ้ะ